Welcome to Malaysia.
นับจากศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นช่วงที่หลาย ๆ ประเทศในอาเซียนเริ่มดำเนินการโครงการต่าง ๆ โดยพัฒนาศักยภาพของประเทศในรูปแบบที่ต่างกันไป สหพันธรัฐมาเลเซียก็เช่นเดียวกัน เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้วที่ประเทศได้รับเอกราชจากอังกฤษ มาเลเซียได้เริ่มพัฒนาบทบาทของประเทศให้เป็นไปตามบทบาทของตนเองได้อย่างน่าทึ่ง เพื่อนำประเทศไปสู่ยุคแห่งการก้าวไปข้างหน้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักประเทศมาเลเซียกันให้มากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักธงชาติและสัญลักษณ์ของประเทศเขาก่อนค่ะ ธงชาติมาเลเซีย หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า จาลูแกมิลัน แปลว่าธงริ้วแห่งความรุ่งเรือง มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างหนึ่งส่วน ยาวสองส่วน พื้นสีแดงสลับสีขาวรวม สิบสี่ แถบ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน ที่มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินกว้าง แปด ใน สิบสี่ ส่วนของพื้นธงด้านกว้าง และยาวกึ่งหนึ่งของพื้นธงด้านยาว ภายในบรรจุเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว สิบสี่ แฉก หรือที่เราเรียกกันว่าดาราแห่งสหพันธ์ ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยส่วนหลักๆ ห้า ส่วนคือโล่ เสือโคร่งสองตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง ดาวสีเหลือง สิบสี่ แฉก และแถบผ้า ตราแผ่นดินของมาเลเซียนี้สืบทอดมาจากตราแผ่นดินสหพันธรัฐมาลายา ระหว่างที่เป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ ซึ่งตราในปัจจุบันถือว่ามีอิทธิพลของตราแบบตะวันตกอยู่มาก สหพันธรัฐมาเลเซียประกอบด้วยดินแดนสองส่วน ได้แก่มาเลเซียตะวันตก ซึ่งตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู พรมแดนด้านเหนือติดกับประเทศไทย และปลายคาบสมุทรติดกับประเทศสิงคโปร์ ส่วนมาเลเซียตะวันออก ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว ประกอบด้วยรัฐซาราวักและซาบาห์ ในการนี้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ว่าจะท่องเที่ยวไปในตัวเมืองที่ทันสมัย หรือจะไปในส่วนที่เงียบสงบ เพื่อสัมผัสธรรมชาติของประเทศแห่งนี้ก็ได้นะคะ เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งประชากรในเมืองหลวงมีประมาณ สี่ ล้านคน และมีเมืองราชการคือเมืองปุตตาจายา เวลาของประเทศมาเลเซียจะเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง และคนส่วนใหญ่จะใช้ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ ภาษาจีนกลาง จีนฮกเกี้ยน และภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างจะแพร่หลายค่ะ ลักษณะทางภูมิประเทศ ในส่วนของมาเลเซียตะวันตก จะตั้งอยู่บนแหลมมาลายู มีลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นป่าไม้ ภูเขา และหนองบึง ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ บริเวณชายฝั่งตะวันตกที่ติดกับมหาสมุทรอินเดีย และช่องแคบมาลากา เป็นพื้นที่ราบลุ่ม บริเวณเชิงเขา ชายฝั่งเต็มไปด้วยหนองบึง และเป็นไม้โกงกาง ผิวดินเป็นดินเหนียวและโคลนตม คงมีเหลือพื้นที่ราบซึ่งเป็นดินทรายบางบริเวณ พื้นดินตอนในห่างจากบริเวณที่ราบชายฝั่งสองด้าน ค่อยๆเปลี่ยนระดับเป็นพื้นที่ราบสูงบริเวณเชิงเขา และส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินแดง และดินปนทราย ดินเหนียว และดินลูกรังตามลำดับ มาเลเซียตะวันออก ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวตอนเหนือ ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกได้เป็นสามส่วนคือ หนึ่ง ที่ราบชายฝั่ง และมีริมทะเล สอง มีหนองบึง และป่าโกงกางที่เชิงเขา สาม มีทิวเขาสูงและมีความชัน นอกจากนี้ยังมีเหวลึกที่ปกคลุมไปด้วยป่าทึบยากแก่การสัญจร มียอดเขาสูงสุดอยู่ทางภาคเหนือ มีลักษณะ โดยบริเวณชายฝั่งรอบชายฝั่งส่วนใหญ่จะเป็นประเภทดินเหนียวและดินโคลนตม ซึ่งมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ในบางบริเวณก็จะพบกรวดทรายปะปนอยู่เป็นจำนวนมาก ในอดีต ประเทศมาเลเซียมีปัญหาประชากรหลากหลายเชื้อชาติ เพราะเคยเกิดสงครามกลางเมือง เนื่องจากการกีดกันทางด้านเชื้อชาติ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ประชาชนของประเทศนี้จะเป็นชาวมาลายูร้อยละ ห้าสิบจุดสี่ นั่นก็คือชาวภูมิบุตร หรือบุตรแห่งแผ่นดิน รวมไปถึงชนดั้งเดิมของประเทศอีกส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีชนพื้นเมืองดั้งเดิมของคาบสมุทรมาลายูอีกกลุ่มหนึ่ง คือโอรังและอัสลี จนกระทั่งในปัจจุบัน มาเลเซียมีประชากร ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน โดยมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และมีศาสนาพุทธมีผู้นับถือร้อยละ สิบเก้าจุดสอง ศาสนาคริสต์และศาสนาฮินดูรองมาตามลำดับค่ะ มาถึงเทศกาล Colors of Malaysia ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสีสันแห่งมาเลเซีย เทศกาลนี้จะแสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองและหลายชนชาติ ที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซีย ด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุข และเต็มไปด้วยรอยยิ้มแย้มด้วยมิตรไมตรี และสนุกสนานตลอดเวลานั่นเองค่ะ เทศกาลนี้นะคะ จัดว่าเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนของชาวมาเลและชนชาติอื่นๆที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียก็ว่าได้ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสันติ รวมทั้งคนมาเลที่ร่วมงานในครั้งนี้ ก็ต่างแสดงสปิริตของตนเองด้วยความสนุกสนาน รื่นเริงอย่างมีแบบแผนค่ะ และอีกหนึ่งประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญนะคะ นั่นคือประเพณีและวัฒนธรรมการแห่ขันหมากแบบโบราณ การแห่ขันหมากเป็นการแสดงออกถึงฐานะของฝ่ายเจ้าบ่าวในการไปสู่ขอเจ้าสาว ซึ่งในการแห่นั้นจะมีขบวนขันหมากประกอบด้วยผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าบ่าวและญาติสนิท รวมทั้งเพื่อนๆ ซึ่งจะนำสิ่งของต่างๆที่จะไปมอบให้กับฝ่ายเจ้าสาว เช่น ข้าวเหนียวสีแดง สีเหลือง สีขาว หรือว่าปูโรซือมังอะ และขนมพื้นบ้าน โดยสิ่งของที่จะให้ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนคี่เท่านั้น เพราะว่าจัดเป็นความเชื่อของชาวบ้านค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงของประเทศมาเลเซียที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันไปในหลายๆประเทศ นั่นคือการแสดงที่มีชื่อว่าดิเกรบุตตีค่ะ
Bermohon sembah-sembah beraja, Rajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempat, turun bermalam serata negeri.
ในส่วนของการแต่งกาย ผู้ชายจะสวมโสร่งที่มีลายเป็นตาตาเรียกว่าบาจู นิยมสวมหมวกแขกสีดำ ส่วนผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนยาวถึงข้อมือ ปล่อยไว้นอกชายและนุ่งโสร่งสีต่างๆ ในด้านเศรษฐกิจของประเทศมาเลเซีย เราสามารถแบ่งออกเป็น สาม ด้านใหญ่ๆ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการค้า มาเลเซียเป็นคู่ค้าอันดับ ห้า ของไทย ในขณะที่ไทยก็เป็นคู่ค้าอันดับ ห้า ของมาเลเซียเช่นกัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การค้าระหว่างกันมีมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทยส่งออกไปมาเลเซียมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนำเข้าจากมาเลเซียมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกของไทยไปยังมาเลเซียได้แก่ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบยางพารา น้ำมันสำเร็จรูป แผงวงจรไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ยาง เคมีภัณฑ์ เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์มอเตอร์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สินค้าที่ไทยนำเข้าจากมาเลเซียประกอบด้วย เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบน้ำมันดิบ เครื่องจักรไฟฟ้า และส่วนประกอบสื่อบันทึกข้อมูลภาพและ ด้านที่สองคือด้านการลงทุน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาเลเซียได้รับการอนุมัติและการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน จำนวน สามสิบเก้า โครงการ โดยโครงการที่ยื่นขอส่วนใหญ่เป็นประเภทในอุตสาหกรรมเซรามิคอนดักเตอร์ ภาคบริการ และภาคการเกษตร สาม ด้านการท่องเที่ยว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเดินทางมายังประเทศไทยมากเป็นอันดับหนึ่ง จำนวน หนึ่งจุดเก้าหก ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ในขณะที่มีนักท่องเที่ยวไทยไปมาเลเซียมากเป็นอันดับสาม รองจากนักท่องเที่ยวสิงคโปร์และอินโดนีเซีย จำนวน หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นจาก หน่วยเงินที่ใช้ของประเทศมาเลเซีย คือริงกิตมาเลเซีย เทียบเท่าประมาณ สิบจุดสองสอง บาทของไทย รายได้ประชาชาติต่อหัวอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ มี จี ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และประเทศมาเลเซียมีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา โดยมีประมุข ดิฉันคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะเข้าใจประเทศมาเลเซียได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นแล้ว สุดท้ายนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่า Selamat datang สวัสดีค่ะ